ขอให้ทำแซนด์วิชให้ดูเลยค่ะ
ได้
เมนูแซนด์วิชเกาหลีเป็นเมนูแรกเลยนะคะร้านของเรามีค่ะ
ที่ เป็นเมนู
ที่ทุกคนเอาไปพูดกันปากต่อปาก
ทำให้
ร้านของเรามีลูกค้าเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะ signature ของแซนด์วิชเราก็คือซอสค่ะ
ซิก
ที่เราใช้คือซอสทาท่ากับซอส Thousand Island ค่ะซอสของเรามันนุ่มละมุนลงตัวแบบบอกไม่ถูกเลยอะทุกคน
ค่ะ และ
ปกติเราจะตีซอส Thousand Island เองทุกครั้งค่ะ แล้วตีครั้งหนึ่งก็คือตีเยอะมากกล้ามแขนขึ้นสุดๆ ช่วงหลังๆมานี้ลูกค้าเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะจะมีเวลาเตรียมของให้ช่วงกลางคืนอย่างที่หาซื้อได้แบบไม่ต้องทำเองแล้วก็จะหาซื้อค่ะเราเลยไปตามหาซอส
แล้วเรา บาง ค่ะ
Thousand Island ที่คล้ายเคียงกับร้านเราที่สุดมาเจอซอสของแบรนด์
จน
FlavorJoy ค่ะรสชาติมันเหมือนกันมากเราจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ
รส เดี๋ยว
คืออยากให้ทุกคนได้ลองชิมจริงๆอะได้กินซอสนี้แล้วเหมือนกับได้กินแซนด์วิชร้านเราเลยทุกคนคือมันแค่เอามาจิ้มกับขนมปังก็อร่อยแล้วอะไม่ได้กินได้แค่กับแซนด์วิชนะคะ
คือได้ คือ แล้วมัน
คือมันทานกับสลัดก็ได้อะงงมากคุณนะคือซอสตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆที่ถามว่าตอนเปิดร้านแรกๆกลัวไหมหรือว่ากลัวแบบไม่มีออเดอร์ไหมเราไม่กลัวเลยค่ะ เพราะถ้าไม่เริ่มทำความจนมันน่ากลัวกว่าค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย